Unicity คือแรงบันดาลใจ คือความฝัน ความหวัง แรงศรัทธา ที่รวมความฝันของผู้คนทั่วโลก ที่เราช่วยเหลือกันให้ความฝันของทุกคนเป็นจริงค่ะ ในอดีตคุณเป็นใครไม่สำคัญ เพราะวันนี้ทุกคนสำเร็จได้เท่าเทียมกัน ในขณะเดียวกัน พี่กวางมีความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานที่มั่นคง หรือสุขภาพที่ยอดเยี่ยม รวมถึงครอบครัวที่อบอุ่น กวางก็ยังเลือกโอกาสที่ดีกว่าให้กับชีวิตอยู่เสมอ วันนี้กวางสำเร็จแล้วค่ะ แล้วกวางก็มีความสุขเกิน 100% ไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพทางด้านการเงิน ที่กวางสามารถช้อปปิ้งได้โดยที่ไม่ต้องดูป้ายราคา มีอิสรภาพทางเวลาที่สามารถได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เรารัก และมีสุขภาพที่แข็งแรงและอ่อนเยาว์ ขอแค่ตั้งเป้าหมายชัดเจน ถ้าใจคุณไปถึง ตัวคุณก็ไปถึงแน่นอนค่ะ